มาแล้ว ไปเข้าของลูกปีเตอร์
โทรศัพท์กู ไปยัง
ดันมา ไอ้พวกเปิดไฟมึงเปิดไฟ จ้าถ่ายคลิปใช่ไหม ไม่ผมจะใส่แมส
ดูสภาพกูก่อน
ไปยังก่อน
มาอย่าง
มาอีกมาอีกมาอีก
มาเดินมาไหม
มันนอนอ่ะเออมาแล้วมาแล้ว
เงยขึ้น
มาแล้วมาแล้ว
เงยขึ้นเงยขึ้น
มาแล้ว มายังมายัง มาเรื่อยๆแล้วมี ยาวไหมอ่ะ เออมาถึงนี่แล้ว
เอาอย่ามาอย่ามาอย่ามา
อีกอีกอีกมาแล้วมาแล้ว
อย่ามาอย่ามา
ทำเบาๆเด้อ
เอาส่องดูหน่อยเอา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 กล้องส่องดูหน่อย ให้
มันตีลังกาไอ้กวาง ของตีลังกาบ่ของแพ้
เอาบ่
กูเมากาวอ่ะ
ให้มดให้กวางคุยอ่ะ
อืม
คือให้ไปส่องหมา
มาอีกอีกนิดนึง มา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 
เดี๋ยวถือดิมองไม่เห็นหรอก
เฮ้ยมันมันไปฝั่งนู้นอ่ะ
เอาดึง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 
มันอยู่หลังท่อแล้ว
หลังท่อไหน
หลังท่อแล้ว
ขึ้นท่อ
มันขึ้นแล้วมันก็อยู่หลังท่อแล้วท่อแม่งสุดแล้ว
สอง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 
มากินข้าวแล้วมากินข้าวเร็วกินข้าวเร็ว
ฮะ
มากินข้าวมาอีก
จะถึงแล้วดิ
มากินข้าวมากินข้าวเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวมันข้ามท่อเหมือนเมื่อกี้ เฮ้ยมันข้ามมันข้ามท่ออีกแล้วป่ะ
ไอ้ดึงดึงถอยดึงท่อถอย
ฮะ
เฮ้ยดึงดึงเลย
ดึงท่อถอยดึงท่อถอย
ได้แล้วป่ะ
ยักษ์ไม่เอาท่อ
เอาไปเอาไป
เบาๆหน่อยคนดันอ่ะ
ที่ไหลหมดเลย
ตามมันอ่ะ
ออกไม่ออก
กูไปล้างแผลก่อน พากูไปล้างแผลก่อน
อะไรมากัดหรอ
กัดนี่มันกลัว
ดูอ่ะ แผลนี่
ฮะ
แม่มันก็ได้
น่ารักแท้ดู
อ้วน
ตัวปัญหาเลยมึงอ่ะ วุ่นกันทั้งงาน
มันมันไม่มันไม่วิ่งออกไปมันวิ่งเดินหน้าอย่างเดียว จับมันได้แล้วรอบหนึ่งมันมันก็ดิ้นมาจน สงสาร
ของก็มาไหม
แล้วเจ้าของ
ปล่อยมัน นี่มัน
วิ่งไปนู่นแล้ว
ของเขาจะออกมาดูไม่ใช่บท
ไม่ปล่อยเลยปล่อยปล่อยเลย ปล่อยเลยปล่อยเลย ไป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 
ไม่กลัว
ไป
ไปเลยครับ
ออกไปข้างนอกแล้วมั้ย ยัง
อืมไม่ดม
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องเข้าอีกเดี๋ยวกูต้องมามาเอามึงเอาอีก